อ่ะของเราเรื่องอะไรคะ
ครับผมเรื่องอะไรครับ
ก็ชื่อเรื่องว่าเมื่อผมเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับผม
ใช่ครับ
spoil ได้เลยครับผมก็เรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว มันจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวละครชอบคุณนะครับผมชอบคุณก็จะเป็น ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ก็
รู้แหละว่าตื่นเต้น
แบบว่าเป็นเรื่องเบื้องหลังมาก่อนครับเป็นเบื้องหลังให้กับแบบว่าแฟนเก่า
อือหือ อือหือ
อันนี้แบบโดนแฟนเก่านอกใจไงพอแฟนเก่านอกใจปุ๊บเราก็เลยแบบเปิดช่องแข่งเลย
อืม
นี่แล้วก็แบบได้มาเจอกับ In Touch ตากล้องเรา
อ่า
ใช่ ค่อนข้างจะซับซับซ้อนนิดนึงแต่จริงๆอ่ะมีเรื่องโอ้ย
ครับใช่ครับ
พูดได้ถึงไหนเลยเติ้ล
เอออีกนิดนึงก็คือจะเล่าจบละ
เออ อีกแล้ว
<laughs> จริงๆ
เอ๊ะ ครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
เด็กๆเดินขึ้นหน้ามา
ได้เลย
อ๋อได้ครับ
ได้ครับ
โอ้ยจริงๆเรื่องนี้ความสนุกมีหลายจุดเลยครับทั้งที่ตัวเนื้อเรื่องอะครับเป็นเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์ทั้งคอนเทนต์กินคอนเทนต์เที่ยวเราก็จะได้เห็นการไปในหลายๆจังหวัดในหลายๆพื้นที่ไงครับทุกคนก็จะได้เห็นแบบความสวยงามของประเทศไทยเห็นคอนเทนต์แบบในความ
อ่า
create ของตัวชอบคุณใช่ครับแล้วก็กับบวกกับความที่เรื่องเนี้ยครับเป็นโรแมนติกดราม่าก็จะเห็นความดราม่าครับจะมีความ
จริงๆเรื่องเรื่องไอ้ character มันไกลตัวพวกเรากันขนาดไหนอยากอยากให้แบบว่าแนะนำทีละคนก่อนค่ะว่าตัวเองรับบทเป็นอะไรก่อน
อ๋อได้ ได้ครับ
อืมได้เลยฮะ
ครับผมก็ผมเติ้ลนะครับรับบทเป็นอินทัศน์ครับ
ครับผมผม First One ครับผมรับบทเป็นชอบคุณครับ
ครับผมผมเจมส์ครับรับบทเป็นที่รักครับ
ครับผมผมเฟิร์สรับบทเป็นเตวิทครับ
ครับ
อันนี้คือใครเป็นยูทูบเบอร์
อ่า ผม
คือ
บอกบอกได้ครับเออคือตัวคือตัวตัวผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นแฟนเก่ากับเตวิทครับแล้วแบบว่าเหมือนเราแบบเปิดช่อง YouTube ด้วยกันมาก่อนแล้วพอทีนี้แบบ
อ่า
เตวิทเขาแบบนอกใจผมไงใช่
เลิกกัน
อ่า
ฮะแล้วผมก็เลยแบบแล้วเขาก็มาขอช่องเราก็เราก็ใจดีไงเราก็ให้ไงใช่ครับแล้วทีนี้เราก็ไม่สนเราก็เปิดแข่งเลย
อ่า
คือเป็นแฟนเก่ากัน
ใช่ครับ
ใช่
แล้วน้องเจมเป็นอะไรคะ
โอ้ยยังไม่ใช่แฟนอันนี้ยังไม่ใช่
ไอ
ยังไม่ใช่แฟนครับอันนี้
น้องเจมเป็นใครครับน้องเจมเป็นใคร
ครับเป็นตากล้องเป็นตากล้องเฉยๆอ๋อน้องเจมส์
ไม่น้องเจมน้องเจมน้องเจมไง น้องเจมเป็นใครครับ
เอ่อ ผมเป็นเอ่อน้องชายของ พี่ชอบคุณครับผม
อ่า
อ่าใช่
ใช่ ตอนนี้ยังบอกได้แค่นี้อยู่ครับ
อืม
ใช่ฮะก็ถ้าแบบว่าอยากรู้มากกว่านี้ก็คือแบบว่าต้องรอติดตามในซีรีส์ได้เลยครับ
อ่า
yes
ใช่ฮะ
ครับ
เลิศ ฮะ
อ่า
อืม โอ้ยถ้าเอาอ่ะก่อนเลยครับ
อ่ะ อ่าจริงๆก็ ถามว่าไกลตัวไหมก็ สำหรับผมตัวผมก็ก็ไกลอยู่ครับเพราะว่าเหมือนตัวละครชอบคุณเนี่ยแบบในเรื่องคือเขาแบบมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนิดนึงแต่ว่าผมก็จะแบบ ตัวอืมอืมโอ้พูดอันนี้ก็ไม่กล้าจะแบบว่าตัวจริงผมก็จะแบบติดติดเล่นไงแบบ
กี่เล่นกี่เล่น
นิดนึงครับ ใช่เราก็ต้องแบบว่าเอาแบบชอบคุณมาใส่แหละ ใช่ตอนตอนนี้แบบกำลังยัดก็ชอบคุณใส่อยู่แบบเบียดเบียดกับเจตนาอยู่ตอนนี้ ใช่ฮะ โอ้ ผมตอนผมผมยากฮะผมว่าผมว่ายากใช้ได้เลยครับ
แต่ทำได้ใช่ไหมทำได้
ทำได้
อ่าทำได้
ไหนลองสุขุม
ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
อันนี้ชอบคุณยังไงเนี่ย
อ่าไม่สุขุมสุขุม
อ๋อสุขุม ครับผมก็ของเติ้ลก็เอาจริงๆถามว่าไกลตัวไหมมันก็ทั้ง ทั้งไกลตัวแล้วก็มันก็มีบางมุมที่ใกล้ครับอย่างเช่นแบบในเรื่องนี้มันมีความเป็นอยู่ก็เป็น influ อย่างเติ้ลก็เคยเป็นแบบว่าทำ TikTok มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าอาจจะมีความ
เออ ชื่อช่องว่า
ชอบว่าอะไรนะ
What if ครับครับไปดูติดตามช่องพีเติ้ลได้
ครับผมก็ พูดถึงซีรีส์
โอเค ครับ
ครับผมก็แต่ว่าในเรื่องนี้ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่อย่างที่น้องบอกเพราะว่าตัวละครในในซีรีส์ครับก็อย่างตัวอินทัศเองก็จะเป็นอายุสามสิบตัว
ต่อเลย อ่าใช่ใช่ใช่
ชอบบุญก็จะอายุยี่สิบเก้าก็จะมีความแบบโตขึ้นกว่าเรานิดนึงอาจจะมีความสุภาพมากขึ้นอาจจะมีความแบบเรียบร้อยมากขึ้นครับบางในบางใช่
ใช่ ครับ
ของเฟิร์สก็ถามว่าไกลตัวไหมก็ไกลตัวครับ เพราะว่าปกติชีวิตเราเป็นคนน่ารัก friendly เป็นคน
อ่
อ่า
ดีครับ แต่เราได้รับบทเป็นตัวร้าย
า อ่าแบบตรงข้ามเลย
นี่แหละครับคือความท้าทายตรงข้ามเลย
เฮ้ยแต่ดีนะอยากเป็นตัวร้ายบ้าง
แต่ก็มีเอา
หนึ่ง
แต่ก็มีสิ่งที่เหมือนอยู่ก็คือเฟิร์สเคยทำยูทูบเบอร์จริงๆครับผมแล้วก็
อ๋อ
โอ้
เรียนสายอ่าด้านนี้มาด้วยครับผมก็เลยแบบพอจะจับจุดได้ แต่พอไปถ่ายจริงๆก็มีแบบพูดผิดพูดถูกบ้างเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
โอ้
เราต้องฟาดฟันกับ
ก็สนุกมากครับ
เฟิร์สวันใช่ไหม
ใช่ครับ เจอซีนแรกก็หนักหน่วงเลย
ใช่ ฟาดฟันเลยแบบโอ้ยเกือบจะต่อยกันแล้วครับอีกนิดเดียวไม่ใช่นะถึงในซีนครับในซีน
โอ้ อ๋อ
สนุกครับ <laughs> สนุกรออยู่กองอย่างเดียวเขาไปสวีทกันที่ทะเล
อะ
ว้า
นู่น
ย
สวิตสวิต
ไม่ใช
แป๊บนึง
่
อ่าอันนี้ผมไม่ไม่ทราบเลยครับ แต่เขาหายไปประมาณเกือบครึ่งวันได้
ไม่ไปถ่ายไป
ไม่ได้
ไปถ่าย
ถ่ายไป
ไม่ได้
อ๋อโอเค
ไม่ได้
ถ่าย
โอเคโอเค
ไปทำไปทำอะไรเหรอคะครึ่งวัน
อ๋อไปถ่ายถ่าย
เปิดเผยได้ไหม
เราไปแบบว่าดูพระอาทิตย์ตกด้วยกั
อ๋อใช่ใช่อ๋อเป็นซีนซีนแบบริมเลครับริมเล
น ซีนพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างงี้
จริง
ใช่ไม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 ่ โอ้ยจริงๆสนุกจริงๆไม่ได้มีแค่นี้ครับมีเฟิร์สได้ร่วมงานกับใคร
อ๋อมีพี่เอิร์ธอีกคนนึงครับใช่ครับ
มีพี่เอิร์ธอีกคนใช่ครับ
ครับ
แต่วันนี้พี่เอิร์ธน่าจะติดภารกิจมาร่วมกับเราไม่ได้
ครับผมก็เนี่ยได้เข้าซีนกับพี่ๆเขาเป็นไงบ้าง
น่าแต่ว่าจริงๆอ่ะทั้งทั้งเฟิร์สแล้วก็ทั้งพี่เอิร์ธคือแบบ
ครับ
อันนี้คือเจอกันครั้งแรกวันนั้นเลยแล้วเป็นเล่นซีนแรกคือซีนอารมณ์เลยแต่แบบ
First moment เลย
รับส่งกันแบบเข้ากันได้เฉยเลยแบบเหมือนเราเรามีการจูนอารมณ์ก่อนเข้าซีนนิดนึงแบบโดยผู้กำกับมือทองของเราแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
ครับ ใช่ ว่า
จ้า
คือแบบ นั่นแหละครับ
อ่ะเฟิร์ส
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เฟิร์สกับเจมส์ก็คือเล่นเป็นพี่น้องกัน
ใช่
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่น้องมีความต่างหรืออะไรยังไง
ครับ อ่าเป็นไงน้องที่รัก
ก็
เราเหมือน
ก็น้องชายก็มีความเป็นเด็กมากกว่าแบบว่าพี่ชอบคุณนะเพราะว่าพี่ชอบคุณก็แบบว่า สุขุมมาก
ใช่สุด
ใช่ฮะตอนนี้บอกได้แค่นี้อยู่ครับ
อ่า
ใช่
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
ครับ
ต้องรอติดตามฮะ
เนาะใช่ฮะ
คุณเฟิร์สอยากบอกต่อไหมคะ
อะไรนะครับ
คุณเฟิร์สอยากบอกต่ออีกไหม
อ่าบอกต่ออ่าคือไว้
แม่
<laughs> เอ่อ น้องน้องที่รักนี่ออกมาถึงไหนนะ
อุ้ยอุ้ยงั้นเดี๋ยว
อ๋อเออไม่ไม่พูดดีกว่า
ไม่แต่จริงๆเคมีสองเคมีพี่น้องสองคนเนี้ยเข้ากันมากดูเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเออดูเป็นพี่น้องกันดีอะไรอย่างเงี้ยใช่น่ารักน่ารักน่ารัก
ใช่ แล้วก็ผมอยากบอกอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าน้องที่รักกับพี่ชอบคุณนี่คือแบบสนิทกันมากแบบว่ารักกันมาก
ใช่ในในเรื่องคือสนิทมาก
ใช่แบบรักกันมาก
แบบเหมือนเพื่อนคือปรึกษากันทุกเรื่องเอางี้ดีกว่าครับใช่
ใช่ฮะ
อ่าจริงๆก็มีหลายหลายอารมณ์เลยฮะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรแมนติกดราม่านี่แหละฮะใช่ครับแต่ว่าก็อาจจะใส่ความเป็นแบบว่า comedy เข้ามานิดหน่อย
อ่า เรื่องเรื่องนี้เล่นเรื่องนี้เล่นคู่กันเรื่องที่สามแล้วด้วย
เรื่องที่สามใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะความหวานความอะไรของเรา
โอ้ก็ ก็พอได้เข้าซีนแบบโรแมนติกกับน้องไงครับในพอมันเป็นเรื่องที่เราผ่านผ่านมาแล้วแบบแต่ว่าเรื่องก่อนก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไรที่มันโรแมนติกแต่เราเรารู้สึกว่า
ใช่ <laughs>
แต่แต่แต่พอเราได้เล่นกับน้องเรารู้สึกว่าแบบเออเราผ่านไปได้ด้วยดีเราไม่ได้คิดอะไรเลยครับแบบซีนแบบ ซีนที่มันต้องโรแมนติกกันอะไรเงี้ยจริงๆเขาตัดออกไปด้วยนะ
เอ้ยโอ้ยอย่าพูดดิ
<laughs>
ไม่เอา
จริงๆมีมากกว่านี้อีก
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
อุ๊ยแสดงว่าเรื่องนี้ก็คือโรแมนติกเยอะอยู่
โรแมนติกค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่ครับก็มันก็จะมี part แบบ part หนึ่งที่เป็นโรแมนติก part หนึ่งก็จะมีความแบบดราม่าเข้ามาเพราะว่าตัวเขาเองก็แบบมีปมหลายอย่างใช่
ดราม่า ใช่ฮะ
แล้วก็มีจริงๆเรามี background ตัวตัวของตัวละครอินทัศกับชอบคุณเนี่ยครับก็จะมี background ที่
อุ้ยเอาได้ไหม
ใช่ใช่มีมี background บางอย่างแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนต้องรอดู
อ่า
ใช่ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามันมี background บางอย่าง
ครับ <laughs>
ฮะ
เรื่องที่สี่แล้ว smooth บ้างไหมคะสอง
ฮะ
เอ๊ะหรือ
เรื่องที่สาม
เรื่องที่สาม
<laughs> อะไรนะฮะ
smooth บ้างไหมยังไงบ้าง
สมมติว่าไหม
โอ้ผมสำหรับผมผมก็ smooth นะครับแบบถ่ายกับพี่เติ้ลก็คือแบบ take เดียวผ่าน take เดียวผ่านเพราะแบบพี่เติ้ลแบบเก่งไง
โอ้ย
ใช่
ไม่เฟิร์สเก่งด้วยจริงๆทุกนักแสดงทุกคนในเรื่องเก่งเก่งทุกคน
ไม่ ใช่จริง จริงๆฮะเก่งทุกคนจริง
จริงครับผมออก
เออการันตีความหวาน
อ่าไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเขาหายไปทั้งทั้ง
<laughs>
เกือบทั้งวัน
เอ้ยก็หายไปถ่ายงาน
ไม่เขาไปทำงานเขาไปทำงาน
ไปทำงานไปทำงาน
ทำงานทำงาน
ไปถ่าย
ได้ดูเมื่อไหร่คะได้ดูเมื่อไหร่
อุ้ย ได้ดูเมื่อไหร่ไม่
อันนี้อันนี้ก็ยังอันนี้
ไม่แน่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เราก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันใช่เพราะว่าตอนนี้ก็
ใช่ครับ
ต้องต้องถ่ายเข็มจีราต่อก่อนด้วยแผนเปิดกล้องเรื่องนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
อ่าก็คือแบบยังบอกไม่ได้ก็คือต้องรอติดตาม
ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ใช่
ยังไม่เชื่อ
เอออ่ะฝากฝากอ่ะฝากดีกว่าค่ะฝากให้รอติดตาม
อ่ะ ฝากสิ
อ่าก็ ฝาก support ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ฮะก็ขอฝาก ก็เรื่องนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวคิดหน่อยนะ <laughs> เมื่อผมเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
ครับผมต้องดูว่า ชอบคุณเนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ
แล้วถ้าถ้าชอบคุณแบบไหนที่ไหนชอบ
ชอบคุณชอบคุณใช่ครับในเรื่องเขาใน
อันนี้บอก
ฮะ
อันนี้บอก
ชื่อชื่อชื่อ
อ๋อชื่อเรื่องชื่อเรื่องเอาชื่อชื่อตัวละคร
ครับต้องต้องต้องมาดูกันว่าแบบชอบคุณจะมาทำงานเป็นแบบเบื้องหน้าได้ดีแค่ไหนแล้วเขาจะมีเบื้องหลังที่ support เขาได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ย ครับผมก็ขอฝากยูทูบเบอร์ด้วยครับ
ฝากด้วยคร
อ่า
ั บ